ดร.กัลยาณีธรรมจารีนักสังคมสงเคราะห์และนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายท่องเที่ยวศรีสะเกษพร้อมด้วย5เสือแรงงานประกอบด้วยจัดหางานจังหวัดแรงงานจังหวัดสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานผอ.สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน38ประกันสังคมพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และนายสุกิจเหลืองสกุลไทยนายอำเภอกันทรลักษณ์ลงพื้นที่บ้านเลขที่132หมู่ที่7บ้านสามตาวันตำบลหนองย่าลาดอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อเข้าเยี่ยมให้กำลังใจนางสาวกัญญารัตน์สุริยศรีอายุ39ปีภรรยาของนายโอวาสุริยศรีอายุ40ปีซึ่งเป็นแรงงานไทยจากจังหวัดศรีสะเกษที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในประเทศอิสราเอล โดยนายโอวาทได้ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลโดยกรมการจัดหางานจัดส่งไปเมื่อวันที่8กรกฎาคม 2564 กับนายจ้างที่ปัจจุบันถูกจับเป็นตัวประกันโดยขณะนี้มีแรงงานไทยที่เป็นชาวจังหวัดศรีสะเกษไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลจำนวน357คน จากจำนวนทั่วประเทศที่ไปทำงานประเทศอิสราเอลมีจำนวน 25,887 คน นางสาวกัญญารัตน์ภรรยาแรงงานไทยกล่าวว่าตนฝากถึงรัฐบาลและทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้เร่งรัดในการช่วยเหลือสามีของตนและแรงงานไทยทุกคนในประเทศอิสราเอลให้กลับมาสู่ประเทศไทยอย่างปลอดภัยและเร่งด่วนเนื่องจากตนและครอบครัวญาติพี่น้องมีความห่วงใยนายโอวาทเป็นอย่างมาก ด้านนายวิชัยเลิศภัทรนันท์แรงงานจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าตนได้ประสานกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคีเครือข่ายภาคเอกชนหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นมาเยี่ยมให้กำลังใจและชี้แจงในการให้ความช่วยเหลือแก่ครอบครัวของนายโอภาสให้ได้รับทราบแนวทางการช่วยเหลือจากกระทรวงแรงงานซึ่งในวันนี้ภรรยาของนายโอวาทมีกำลังใจและคลายการกังวลเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันนางสุจิตราชื่นสงวนอายุ56ปีชาวบ้านบ้านโนนม่วงใต้ตำบลหนองลาดย่าอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าขณะนี้ตนสามารถติดต่อกับนายถาวรวงแก้วอายุ40ปีซึ่งเป็นหลานชายเป็นแรงงานไทยที่ไปทำงานอยู่ในประเทศอิสราเอลได้แล้วเมื่อวันที่8ตุลาคมที่ผ่านมาซึ่งนายถาวรแจ้งว่าปลอดภัยดี โดยนายถาวรบอกว่ามีลูกปืนใหญ่ 2-3 ลูกตกมาในสวนที่ทำงานอยู่แต่ไม่มีผู้ใดได้รับอันตรายขณะนี้ทำงานอยู่กับเพื่อนคนไทย18คนทุกคนปลอดภัยดีเนื่องจากทำงานอยู่แถบภาคกลางของประเทศอิสราเอลและอยู่ห่างไกลจากบริเวณที่เกิดเหตุการณ์สู้รบ บุญทันทุศรีวันรายงาน นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ห้องแถวเช่าด้านเนิน FM ตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจันทบุรี เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจนางทองศรีปั่นกลางอายุ65ปีซึ่งเป็นมารดาของนายสุริยาปั่นกลางแรงงานชาวไทยที่ไปทำงานในด้านเกษตรกรรมที่ประเทศอิสราเอลซึ่งประสบปัญหาภัยสงครามในขณะนี้ แม่ของแรงงานไทยกล่าวว่าได้พูดคุยกับลูกชายครั้งล่าสุดเมื่อเช้าวานนี้ลูกชายได้ย้ายที่ทำงานจากภาคใต้ของอิสราเอลไปทางภาคเหนือก่อนหน้าที่จะเกิดสงครามจึงปลอดภัยดี และกำลังทำเรื่องผ่านทางสถานทูตและกระทรวงแรงงานเพื่อกลับประเทศไทย ซึ่งตนเป็นห่วงลูกชายเป็นอย่างมากอยากให้ลูกชายกลับมาไทยก่อน โดยลูกชายของตนไปทำงานที่อิสราเอลได้ประมาณเกือบ1 ปีแล้ว จริงๆไม่อยากกลับแต่เกิดสถานการณ์สงครามเพื่อความปลอดภัยจึงจำเป็นต้องกลับมาตั้งหลักก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ซึ่งการติดต่อกับลูกชายที่อิสราเอลมีปัญหาเนื่องจากตนเองใช้โทรศัพท์รุ่นเก่าแบบ 2G ใช้ได้เพียงพูดคุยกันเท่านั้นแต่ต้องรอให้ลูกชายโทรมาซึ่งตนไม่สามารถโทรออกไปต่างประเทศได้เพียงแต่ต้องรอลูกสาวซึ่งเป็นพี่สาวของลูกที่ไปทำงานต่างประเทศพูดคุยผ่านทางไลน์ท่านี้นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวว่ามีแรงงานที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดจันทบุรีไปทำงานที่ประเทศอิสราเอลรวม10 รายแต่กลับมาก่อนหน้านี้แล้ว1 รายส่วนอีก1 รายย้ายภูมิลำเนาไปจังหวัดอื่นสรุปว่ามีแรงงานที่เป็นคนจันทบุรีรวม8 รายทุกคนปลอดภัยดีไม่มีใครเป็นอันตรายบาดเจ็บหรือถูกจับเป็นตัวประกัน ซึ่งทางรัฐบาลและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งเข้าไปช่วยเหลือให้แรงงานไทยทุกคนปลอดภัย จรมยงเสนารายงาน นายกูเฮงยาวออาซันเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมนายกมลศักดิ์ลีวามอประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนและทีมงานของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและหัวหน้าพรรคประชาชาติเดินทางไปรับฟังปัญหาข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม4หน่วยงานหลักคือสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนราธิวาสสำนักงานบังคับคดีจังหวัดนราธิวาสเรือนจำจังหวัดนราธิวาสสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนราธิวาสและสำนักงานยุติธรรมจังหวัดนราธิวาสซึ่งมีหัวหน้าหน่วยในสังกัดรวมถึงผู้อำนวยการส่วนต่างๆเข้าร่วมประชุมจำนวนกว่า 20 คนโดยใช้เวลาประชุมร่วม 3 ชั่วโมง ในที่ประชุมได้ข้อสรุปปัญหาต่างๆเพื่อรวบรวมให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้นำไปพิจารณาแก้ไขปัญหาที่ค้างคามานานเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจต่อเจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงยุติธรรม อาทิค่าตอบแทนพิเศษของเจ้าหน้าที่ซึ่งไม่ได้โควต้าจากจังหวัดไม่เหมือนกับหน่วยงานอื่นๆค่าเดินทางไปราชการต้องควักกระเป๋าตัวเองรวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในสำนักงานเสื่อมสภาพต้องควักกระเป๋าตัวเองซื้อมาใช้ทดแทน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรือนจำจังหวัดนราธิวาสซึ่งถือว่าเป็นเรือนจำขนาดใหญ่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของเครื่องสาธารณูปโภคค่าไฟค่าน้ำที่สูงขึ้นกว่าเรือนจำปกติที่ไม่มีงบใช้จ่ายที่สำคัญไม่มีระบบบำบัดน้ำเสียและต้องใช้เงินก้อนโตในการก่อสร้างด้านนายกูเฮงยาวออาซันเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกล่าวว่าเป็นเวลานานกว่า 20 ปีในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้มีปัญหาเรื่องของสิทธิมนุษยชนมากกระทรวงยุติธรรมเกี่ยวข้องกับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ความเสมอภาคและเรื่องสิทธิมนุษยชนมากที่สุดและถูกกระทำมากที่สุดตั้งแต่มีกฎหมายพิเศษ2ฉบับด้วยวันนี้ทำอย่างไรให้เรื่องนี้กลับมาในการต่อสู้นั้นทางรัฐมนตรียุติธรรมกำชับว่าต้องใช้หลักยุติธรรมมาแก้ไขปัญหาต่างๆต้องแก้ปัญหาด้วยกฎหมายวันนี้เราไม่สามารถทำหรือยกเลิกกฎหมายพิเศษอะไรหรือยกเลิกบางส่วนก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้หมดวันนี้ความรู้สึกความเหลื่อมล้ำในการใช้อำนาจในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะทำอย่างไรให้กฎหมายเหล่านี้เสมอภาคให้เท่าเทียมกับทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย ด้านนายกมลศักดิ์ลีวาเมาะประธานคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนกล่าวว่าด้วยหลักการแล้วเชื่อว่าพรกฉุกเฉินควรมีการยกเลิกซึ่งวิธีการจะยกเลิกนั้นจะมีการยกเลิกเพียงครั้งเดียวหรือจะย่อยยกเลิกซึ่งต้องมีการพูดคุยกัน ซึ่งเชื่อว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมมีอำนาจพิจารณาต่อพรกฉุกเฉินเป็นมติของครม.น่าจะส่งเสียงสะท้อนว่าตอนนี้เท่าที่ทราบข้อมูลโอกาสที่จะยกเลิกครั้งเดียวนั้นเป็นไปได้ยาก ซึ่งการยกเลิกนั้นอย่างน้อยต้องหามาตรการอื่นมารองรับด้วยในคราวเดียวกัน ซึ่งพรก.ไม่ใช่เป็นมาตรการหรือกฎหมายในการป้องกันการกระทำผิดแต่เป็นกฎหมายป้องปรามเมื่อเกิดเหตุการณ์แล้วสามารถเข้าถึงผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าจะก่อเหตุได้ง่ายเป็นเครื่องมือในการใช้หลังเกิดเหตุไม่ใช่เครื่องมือในการใช้ป้องกันเพราะฉะนั้นถ้าจะมีการยกเลิกพรก.จะต้องมีมาตรการในการป้องกันซึ่งจะต้องใช้มาตรการอย่างอื่นแต่อย่างน้อยก็ยังมีกฎอัยการศึกอีก7วันซึ่งอำนาจของฝ่ายทหารก็ยังคงมีอยู่ในพื้นที่และยังมีพรบความมั่นคงอีกซึ่งไม่ได้หมายความว่าถ้าไม่มีพรก.แล้วจะไม่มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินตามไปด้วย นูอาริซายะเยริรายงาน ศาลเจ้าต่างๆในพื้นที่จังหวัดพังงาอาทิศาลเจ้าแม่จ้อโปศาลเจ้าเซ้งอี้ตานศาลเจ้าจงตางวนโซยได้เชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันล้างทำความสะอาดอาคารสถานที่ภายในศาลเจ้าและเครื่องมือเครื่องใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆหรือที่เรียกว่าล้างอามก่อนที่จะเริ่มประเพณีถือศีลกินผักกินเจของจังหวัดพังงาระหว่างวันที่ 15 กันยายนถึง 23 ตุลาคมนี้โดยบริเวณด้านหน้าโดยรอบของศาลเจ้าได้มีการฉีดน้ำทำความสะอาดถูพื้นลานพิธีกรรมรวมถึงรูปปั้นต่างๆขณะที่ภายในศาลเจ้ามีการนำอุปกรณ์เครื่องใช้โลหะชนิดต่างๆออกมาขัดถู ส่วนที่โรงครัวมีการล้างทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆเพื่อใช้ในการปรุงอาหารเจแจกจ่ายกับผู้ร่วมถือศีลกินผักตลอดทั้ง 9 วัน ขณะที่บริเวณถนนหลายสายรวมถึงห้างร้านต่างๆในตัวเมืองพังงาซึ่งเป็นเส้นทางขบวนอิ้วเก้งแห่พระพลานก็ได้มีการประดับประดาธงสีเหลืองอันเป็นการแสดงถึงสัญลักษณ์ของการเริ่มเข้าสู่ประเพณีถือศีลกินผักอันนี้ศาลเจ้าต่างๆในจังหวัดพังงาจะเริ่มขึ้นเสาโกเต้งหรือยกเสาโกเต้งเสาตะเกียงทั้ง9ดวงสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นประเพณีถือศีลกินผักในวันที่ 14 ตุลาคมนี้ การะเกดผมทองรายงาน ชาวบ้านบ้านเขาล้านจังหวัดตราดพบน้ำทะเลผิดปกติมีสีเขียวเข้มแต่ชาวบ้านต่างหวั่นว่าน้ำทะเลจะมีมลพิษขณะที่ผู้จัดการศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยบ้านเขาล้านออกมาเปิดเผยว่าอย่าตื่นตระหนกเพราะเป็นเพียงสาเหตุที่เกิดจากแพลงก์ตอนบูมเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเมื่อมีฝนตกหนักลงมาน้ำจืดจากน้ำฝนไหลลงสู่ทะเลซึ่งเป็นน้ำเค็มก็จะทำให้เกิดแพลงก์ตอนบูมเมื่อมีแสงแดดสอดส่องลงมาที่ผิวน้ำทะเลจะทำให้น้ำทะเลกลายเป็นสีเขียวอย่างที่เห็นเท่านั้น โดยนายสมบูรณ์สิริเวชผู้จัดการศูนย์ราชการุณสภากาชาดไทยบ้านเขาล้านเปิดเผยว่า เหตุการณ์แบบนี้จะเป็นในช่วงที่ฝนตกหนักติดต่อกันถึงจะเกิดปรากฏการณ์นี้แต่ก็ไม่เกิน7วันจะกลับมาสดใสเหมือนเดิมซึ่งได้ตรวจสอบน้ำทะเลของชายหาดเขาล้านแล้วยังไม่มีกลิ่นเหม็นแต่อย่างใดไม่อยากให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวตื่นตระหนกก็เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเท่านั้นซึ่งที่ผ่านมาก็เคยเกิดขึ้นแบบนี้เพียงไม่กี่วันสภาพน้ำก็จะกลับมาสดใสเหมือนเดิม วิเชียร ม่วงศรีรายงาน